ความเคลื่อนไหวของรัฐมนตรีก่อนการประชุมครม.วันนี้ค่ะมีการสัมภาษณ์ในหลากหลายประเด็นด้วยกันอาทิพลเอกประวิตรไม่หวั่นศึกซักฟอกไม่ต้องเก็งข้อสอบด้านศักดิ์สยามเร่งแจงประชาชนเปลี่ยนเลขสายรถเมล์ขณะอนุชาสั่งสคบเร่งช่วยผู้เสียหายร้านอาหารญี่ปุ่นหลอก เริ่มต้นที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงพรรคเล็กร่วมสนับสนุนพรรคร่วมรัฐบาลในศึกซักฟอกว่าพรรคเล็กก็อยู่กับพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วคงไม่มีปัญหาอะไรส่วนที่นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังถูกพุ่งเป้าจากฝ่ายค้านและพรรคเล็กก็ไม่เป็นไรเพราะตนเองก็มีชื่อถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเช่นเดียวกันดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเก็งข้อสอบนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิดถามมาก็จะตอบไปเท่านั้นเองค่ะ
ผมว่าก็ทุกพรรคนะไปที่ไหนก็เขา ประชาชนก็ต้อนรับทั้งนั้นนะครับ ทุกคนก็ทำงานให้กับประชาชนนะครับทำงาน นะครับคงไม่มีปัญหาอะไร งั้นผมก็ มีชื่อ ไม่ไว้วางใจเหมือนกันนี่นะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องเกรงนะฮะเพราะว่าผมไม่มีทำอะไรผิดเนี่ย ผมจะต้องไปเกรงอะไรอ่ะ ทำอะไรผิดอ่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ทำอะไรผิดมีถ้าถามมาผมก็ตอบไปเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยประกาศจะเป็นองครักษ์พิทักษ์พลเอกประวิตรนั้นก็พิทักษ์กันหมดเพราะเขาร่วมรัฐบาลสำหรับพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามก็เป็นเรื่องของประชาชนต้อนรับทุกพรรคการเมืองเพราะทุกคนทำงานให้กับประชาชนก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะส่วนพรรคพลังประชารัฐก็มีการลงพื้นที่อยู่แล้วลงทั้งพรรคลงทุกพื้นที่แต่สื่อไม่ค่อยลงข่าวค่ะด้านนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะกล่าวถึงกรณีปัญหาของรถเมล์ที่มีผลกระทบของคนจำนวนมากโดยเฉพาะรถที่ขาดระยะเขาว่าเรื่องนี้นะคะกำลังมีการพูดคุยกันอยู่ซึ่งก็จะมีกรณีของรถบขส.รถร่วมที่วิ่งระยะทางไกลที่จะขอให้กระทรวงพิจารณาเรื่องของราคาค่าโดยสารจากราคาน้ำมันค่ะตนกำลังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันประชุมหารือกันอยู่นะคะก็จะพยายามดูให้ไปด้วยกันให้ได้ส่วนขสมก.จะไม่มีปัญหาค่ะ ส่วนกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเปลี่ยนหมายเลขสายรถประจำทางที่ทำให้ประชาชนเกิดความสับสนในขณะนี้นายศักดิ์สยามระบุค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบให้มากขึ้นเพราะรถที่ใช้อยู่ขณะนี้คณะกรรมการขนส่งทางบกได้พิจารณาดูที่จะทำให้การวิ่งรถมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะว่าที่ผ่านมานะคะการวิ่งรถมีการทับซ้อนกันหลายเส้นทางด้วยกันซึ่งการเปลี่ยนนะคะก็จะพยายามเกิดการทับซ้อนให้น้อยมากที่สุดย้ำว่ากำลังเร่งประชาสัมพันธ์อยู่ก็ขอให้ประชาชนที่ยังสับสนขอให้ดูป้ายบอกเส้นทางข้างรถว่าไปที่ใดบ้าง ขณะที่นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวถึงการดำเนินการแก้ไขปัญหากรณีร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังค่ะขายวอเชอร์บุฟเฟ่แซลมอนแล้วก็อาหารญี่ปุ่นต่างๆผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วก็ปิดร้านหนีทำให้มีผู้เสียหายจำนวนมากนะคะโดยนายอนุชากล่าวว่าได้สั่งให้ทางสคบเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากการซื้อวอเชอร์ดังกล่าวแล้วและผู้ที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายต่างๆด้วยโดยพยายามอำนวยความสะดวกเปิดช่องทางรับเรื่องร้องเรียนจากผู้ที่เสียหายให้มากที่สุดค่ะแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญานะคะทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ให้เร่งดำเนินการในส่วนนี้ให้เต็มที่ส่วนที่มีการรายงานว่ามีผู้ต้องหา1คนหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนั้นตอนนี้ทางสคบได้ประสานกับทางตม.เพื่อที่จะตรวจสอบแล้วค่ะ อัยการเผยเตรียมคำฟ้องสุนทรวิลาวัลย์ไว้แล้วหลังเข้ามอบตัวเตรียมส่งศาลอาญาคดีทุจริตภาค 2 ทันทีปมหนีหมายจับค่ะ นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะโดยระบุว่าได้รับรายงานจากอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริต 2 จังหวัดระยองว่านายสุนทรวิลาวัลย์นายกอบจ.ปราจีนบุรีซึ่งเป็นบิดาของนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาในคดีการมีส่วนร่วมบุกรุกที่ดินป่าสงวนแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อช่วงปี 2545 ที่ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ชี้มูลความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ทำซื้อรักษาทรัพยากรโดยใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐมาตรา 151 ซึ่งปัจจุบันนะคะถูกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ได้ออกหมายจับฉบับที่ 2 หลังจากที่ไม่ได้เดินทางเข้ามารายงานต่อพนักงานอัยการเพื่อให้นำตัวยื่นฟ้องคดีต่อศาลเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาตามนัดหมายค่ะล่าสุดนะคะนายสุนทรวิลาวัลย์ได้เดินทางไปเข้ามอบตัวตามหมายจับแล้วจากนั้นเจ้าหน้าที่ปปช.และกองบังคับการปปป.สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกันดำเนินการพาไปทำบันทึกการจับกุมและลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองระยองค่ะขั้นตอนหลังจากนี้นะคะในส่วนของอัยการได้รับแจ้งจากนายพิจิตร จูทประชากุลอธิบดีอัยการสำนักงานปราบปรามการทุจริตภาค 2 ยืนยันว่าอัยการได้เตรียมคำฟ้องเอาไว้แล้วค่ะหากนำตัวนายสุนทรส่งมาก็จะส่งฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ทันที ส่วนกรณีเรื่องคดีขาดอายุความหรือไม่นั้นณเวลานี้ศาลอาญาคดีทุจริตออกหมายจับตามคำร้องของปปช.ว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 7 คือไม่นับรวมในอายุความกรณีผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าจำเลยหลบหนีดังนั้นเมื่อศาลออกหมายจับไว้ในชั้นนี้ต้องดำเนินการตามที่ศาลออกหมายจับค่ะ สุทินเร่งทำตามชวนเสนอประสานหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านลงนามยืนยันความถูกต้องญัตติชี้เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกร้องเรียนญัตติเถื่อนให้เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยและในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงการประชุมวิปฝ่ายค้านในวันนี้ค่ะว่าจะมีการพูดถึงวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรวมไปถึงการประชุมรัฐสภาในสัปดาห์นี้ว่าจะกระชับการพิจารณาพรบตำรวจได้อย่างไรบ้างซึ่งฝ่ายค้านนะคะอยากให้จบภายในเดือนนี้เพื่อที่จะนำเรื่องอื่นขึ้นมาพิจารณาหากร่างพรบตำรวจไม่แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ก็จะมีผลกระทบกับการพิจารณาพรบว่าด้วยการเลือกตั้งและพรบว่าด้วยพรรคการเมืองทั้งสองฉบับซึ่งเดิมคาดหมายว่าจะจบภายในสัปดาห์นี้แต่ดูแล้วคาดว่าน่าจะต้องเพิ่มไปอีก1สัปดาห์ค่ะ นายสุทินนะคะยังกล่าวต่อถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีซึ่งขณะนี้กังวลเพียงเรื่องเวลาในการอภิปรายที่เกรงว่าจะให้เวลาในการอภิปรายน้อยซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าจะเป็นไปตามที่ร้องขอก็คือ5วันหรือเปล่าซึ่งเมื่อดูจากการให้สัมภาษณ์ของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีจำนวนวันก็ใกล้เคียงกับทางฝ่ายค้านที่ได้ร้องขอไว้แต่ในขณะวิปรัฐบาลให้สัมภาษณ์จำนวนวันยังห่างไกลกันอยู่จึงอาจจะต้องมีการพูดคุยหารือกันอีกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะที่ถูกโจมตีว่าเป็นญัตติเถื่อนหรือว่ามีการแนะนำให้ฝ่ายค้านกลับมาทำญัตติใหม่นะคะล่าสุดนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีการส่งหนังสือขอให้หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านทั้ง7พรรคที่ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลไว้ลงนามยืนยันความถูกต้องของญัตติที่เสนอมาและส่งกลับให้กับนายชวนภายในวันนี้ซึ่งจะประสานไปให้หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านทุกพรรคให้ลงนามและส่งทันทีทางนี้เชื่อว่าเป็นการหาข้อเท็จจริงและแก้ปัญหาที่ถูกร้องเรียนเรื่องญัตติเถื่อนเพื่อให้เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ ชัชชาติเผยประชาชนสามารถตรวจสอบและแจ้งผ่านเว็บกทมได้หากมองว่างบ 79,000 ล้านบาทไม่โปร่งใส นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมนะคะเปิดเผยถึงเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ทั้งหมด 79,000 ล้านบาทค่ะว่าได้เห็นร่างดังกล่าวแล้วหลังจากที่มีการพิจารณาไปเมื่อวานนี้ซึ่งประชาชนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของทางกทมซึ่งจะทำให้ประชาชนได้รู้ค่ะว่าภาษีของประชาชนนั้นจะนำไปทำอะไรบ้างและหากเห็นว่าโครงการไหนที่ไม่เหมาะสมหรือว่าไม่โปร่งใสนะคะสามารถที่จะแจ้งแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้เมื่อถามว่าหนึ่งในนโยบายของนายชัชชาติคือการรื้อโครงสร้างงบประมาณนายชัชชาติระบุว่าที่จริงแล้วเรียกว่า Open Bangkok ค่ะเป็นการขับเคลื่อนกรุงเทพแบบมีส่วนร่วมโปร่งใสมีประสิทธิภาพพร้อมย้ำว่าจะทำทุกอย่างให้มีความโปร่งใสค่ะทั้งนี้หนักใจหรือไม่เมื่อต้องอภิปรายในสภากทมถึง2วันนะคะนายชัชชาติระบุว่าต้องคุยกันและมองว่าสภากทมต้องตัดงบลงภาพรวมก็ต้องเสนอโครงการใหม่เข้าไป มองว่าต้องร่วมมือกันค่ะเพราะไม่ใช่คู่ต่อสู้แต่ว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันสุดท้ายแล้วต้องทำเพื่อประชาชนให้ดีที่สุด พร้อมกันนี้นะคะนายชัชชาติเปิดเผยภายหลังการประชุมหารือกับมูลนิธิส่งเสริมออกแบบอนาคตประเทศไทยเรื่องโครงการสานพลังเคาท์ดาวน์ PM 2.5 เพิ่มสุขภาวะคนเมืองหลวงว่าเรื่อง PM 2.5 เป็นเรื่องสืบเนื่องมาตั้งแต่ครั้งหาเสียง PM 2.5 คล้ายกับเป็นเรื่องที่ประชาชนสั่งให้ทำค่ะโดยเชื่อว่าการแก้ปัญหา PM 2.5 มี 2 องค์ประกอบคือ 1 นะคะ Hard Power กฎหมายจะต้องเข้มข้น 2 Soft Power เปิดข้อมูลว่าที่ไหนก่อฝุ่น PM 2.5 เท่าไหร่บ้างและใช้พลังประชาชนมีส่วนร่วมในการบังคับให้ลดการปล่อย PM 2.5 อาจเป็นมาตรการทางการตลาดหรือว่ามาตรการทางสังคมซึ่งจะมีผลไม่น้อยไปกว่าการบังคับใช้กฎหมายค่ะทั้งนี้นะคะเรื่องฝุ่นมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งก็จะต้องมีเจ้าภาพในการร่วมมือกันเพื่อบังคับใช้กฎหมายต้องมีการวางแผนกันอย่างจริงจังค่ะและกทม.เองก็มีเป้าหมายในการลด PM 2.5 ในกรุงเทพคงต้องทำให้ลดลงกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาแต่ไม่กล้าสัญญานะคะว่าปริมาณจะลดลงไปเท่าไหร่แต่ยืนยันว่าจะแก้ปัญหาให้ดีขึ้นค่ะ ปลัดกระทรวงพาณิชย์แจงใช้พรบราคาสินค้าแก้น้ำมันแพงไม่ได้ชี้ว่าราคาน้ำมันเชื้อเพลิงมีกฎหมายเฉพาะกำกับดูแลต้องให้กระทรวงพลังงานดำเนินการค่ะ นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงประเด็นที่มีข้อเสนอให้ทางกระทรวงพาณิชย์ใช้อำนาจตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. 2542 เข้ามากำกับดูแลค่าการกลั่นน้ำมันเพื่อช่วยให้ราคาขายปลีกน้ำมันลดลงว่าอำนาจหน้าที่ในเรื่องของราคาน้ำมันนะคะซึ่งน้ำมันเป็นสินค้าเฉพาะมีข้อกฎหมายเฉพาะในการกำกับดูแลก็คือพระราชบัญญัติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติและพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะทั้งนี้ผู้ผลิตน้ำมันในประเทศซึ่งเป็นผู้จำหน่ายน้ำมันด้วยซึ่งเป็นโรงกลั่นการใช้เงินเข้ากองทุนให้เป็นไปตามคณะกรรมการบริหารกองทุนกำหนดประธานก็คือกระทรวงพลังงานโดยหลักการของกฎหมายและที่กระทรวงพาณิชย์กำกับดูแลพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการว่าทำไมไม่ใช้ราคาตามพรบราคาสินค้าและบริการทางนี้หลักการของกฎหมายหากมีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะสำหรับเรื่องใดนักกฎหมายย่อมเข้าใจดีว่าต้องเริ่มจากตรงนั้นเพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้ให้เห็นชัดเจนแล้ว ถ้าเกิดไปดูในพรบคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติท้ายกฎหมายจะเขียนเอาไว้ด้วยว่าการบริหารพลังงานของประเทศกระจัดกระจายตามหน่วยงานต่างๆดังนั้นเพื่อให้มีเอกภาพจึงได้จัดตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาเพื่อให้การบริหารจัดการเรื่องพลังงานมีเอกภาพโดยกฎหมายชัดเจนที่สุดวัตถุประสงค์ข้อกำหนดที่มาเรื่องการมีกฎหมายฉบับนี้ณเวลานี้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายจึงอยู่ตามกฎหมาย2ฉบับพร้อมยืนยันด้วยว่าไม่ได้เป็นอำนาจหน้าที่ของทางกระทรวงพาณิชย์ตั้งแต่แรก ส่วนที่มีคนกล่าวอ้างว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานกกร.โดยตำแหน่งและในกฎหมายกำหนดก๊าซปิโตรเลียมเหลวน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นสินค้าควบคุมอยู่ในอำนาจของประธานกกร.อยู่แล้วมีความสัมพันธ์กับพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือไม่นั้นนายบุญยฤทธิ์ชี้แจงค่ะว่าทุกวันนี้นะคะ LPG มีการประกาศราคาโดยกระทรวงพลังงาน กระทรวงพลังงานเป็นคนกำหนดราคา LPG ที่จะมีการปรับราคาขึ้นราคาเป็นขั้นบันไดค่ะ แต่หน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ทำหน้าที่ใครขายเกินกว่านี้ อาศัยมาตรา 29 ผู้ใดจงใจจำหน่ายราคาสูงเกินสมควรมีโทษผิดพระราชบัญญัติราคา ขณะเดียวกันนะคะ กระทรวงพาณิชย์ไม่ได้เกี่ยงความรับผิดชอบ แต่หน่วยงานราชการทุกแห่งมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องปฏิบัติกฎหมายใครก็กฎหมายคนนั้น กฎหมายกำหนดความรับผิดชอบอยู่ที่ใดผู้นั้นก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News